สวัสดีนะคะทุกคน Saino Green Garden ค่ะ นี่นะคะ วันหยุดนี้เราได้ทำการเพาะนะคะ เพาะเมล็ดดอกไม้ค่ะและช่วงนี้จะปลูกดอกไม้เพิ่มให้สวนเรานิดนึงนะคะ นี่นะคะเป็นเมล็ดดอกไม้ก็จะมีดอกทานตะวัน แล้วก็น่าจะมีดอกดาวเรืองนะ ดาวเรืองบานชื่นอะไรแนวแนวนี้แหละค่ะ ก็ก็งอกออกมาเยอะแล้วก็จนต้นยืดแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันครึ้มๆแล้วแดดไม่ค่อยมีเลย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาออกแดดเลยค่ะ ก็จะมาย้ายเขาลงกระถางน้อยก่อนนะคะ เพื่อนๆย้ายลงกระถางน้อยนี่ค่ะ เพื่อที่รอเขาโตอีกหน่อยแล้วเราก็จะเอาไปลงกระถางใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ นะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแคะ แคะต้นอ่อนนะคะที่งอกแล้วอันนี้นะคะ แล้วก็ย้ายลงกระถางจิ๋วของเราค่ะ ยืดยาวมากๆเลยก็จะเป็น ดาวเรืองกับเนี่ยนะคะทานตะวัน ค่อยๆใช้ ช้อนเล็กๆ หรือใช้พั่วเล็กๆ ใช้ที่ตักดินเล็กๆ อย่างเงี้ยนะคะ งัดเขาขึ้นมาค่ะ นี่เห็นไหมคะ รากเขาเยอะแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแยกต้น ต้นออก ทีละต้นนะคะ แยกออกแบบนี้ค่ะ ก็ เอาเขาใส่ลงไปใน กระถางน้อยที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นแก้ว จะเป็น กระถางพลาสติกสามนิ้วก็ได้นะคะ วันนี้มือเปื้อนเล็บดำเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ ปลูกต้นไม้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ก็เป็นการย้ายกระถางต้นไม้ทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ แล้วก็มีอันนี้ที่เป็นต้นกล้าน้อยก็เลย ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ทุกคนได้ดูค่ะ ทุกคนนะคะ ใครอยากประหยัดไม่อยากซื้อต้นไม้แบบ ทีละหลายตังก็ไปซื้อเป็นเมล็ดก็ได้ค่ะ ซื้อเมล็ดเขานะคะ เอามาโรยค่ะ โรยใส่เนี่ย ถ้วยน้อยๆแบบนี้นะคะ โรยไว้ค่ะ แล้วก็เอาดินกบนะคะ รดน้ำพรมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะงอกออกมาค่ะ นี่ก็งอกนะคะ อันนี้เป็นแพงพวยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็พอแต่แต่ถ้าอย่างเงี้ยแล้วต้องให้โดนแดดแล้วนะ ไม่งั้นไม่งั้นต้นจะไม่แข็งแรงแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มออกใบจริงมาตรงนี้แล้วค่ะ นี่จะเป็นใบเลี้ยงนะคะ นี่นี่จะเป็นต้นทานตะวัน ดอกทานตะวันค่ะ ก็จะเอามาเพิ่ม เพิ่มในสวนนิดนึงนะคะ ให้สวนแบบให้ ให้สวนเรามีสีสันของดอกไม้เพิ่มขึ้นค่ะ เข้าฤดูหนาวแล้วนี่ก็ยัง ไม่รู้เลยว่า โตทันหรือเปล่า เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ กว่าที่เขาจะใหญ่จนออกดอกให้เรา แต่ถ้าถ้าลงแล้วออกดอกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูค่ะว่ามันมีต้นดอกอะไรบ้างแล้วก็สวยขนาดไหน นะคะ เนี่ยค่ะ กดดินให้แน่นค่ะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วน เป็นดินถุงก็ได้นะคะ แล้วก็รอให้เขา เติบโตกว่านี้ออกใบจริง แล้วนะคะ ต้นแข็งแรงแล้วค่อยเอาลงกระถางใหญ่นะทุกคน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยต้นไหน ต้นไหนที่แบบว่า เขาอันนี้แล้วบางทีมันก็จะโดนต้นอื่นเสียไปบ้างนะ มันเราก็ เพราะว่าเราเราเราโรยแบบรวมเนาะเราไม่ได้โรย โรยใส่หลุมนะเพื่อนๆมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ได้บ้างเสียบ้างนะทุกคนมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะการปลูกต้นไม้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะอยู่ที่ความชำนาญ อยู่ที่ ประสบการณ์ของผู้ปลูกทุกคนเลยนะคะ บางคนบอกทำเหมือนเราแล้วทำไมไม่ได้มันแล้วแต่ประสบการณ์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่เพาะมาเยอะแล้วนะคะโรยๆแล้วก็ดินกลบนิดนึงรดน้ำพรมน้ำไว้ค่ะเดี๋ยวเขาก็งอกดอกไม้ก็แล้วแต่ชนิดด้วยนะบางบางชนิดก็งอกไวบางชนิดก็งอกช้าหรือบางชนิดก็ไม่งอกเลยนะก็มี อาจจะต้องเอาไปบ่ม เอาไปอะไรกัน หลายๆแบบนะคะแล้วแต่จะปลูกดอกไม้อะไรก็ศึกษาค่ะเดี๋ยวนี้ใน YouTube มันมีบอกหมดทุกชนิดอยู่แล้วค่ะ อันนี้เราซื้อแบบเมล็ดรวมมานะ ก็โรยไปเลยค่ะทีเดียวเราไม่ได้ เราไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากนะคะขึ้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ แล้วก็เอามาแยกกระถาง น้อยไว้ก่อนเดี๋ยวพอเขาขึ้นใบจริงเขาโตกว่านี้แล้วเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเอาลงกระถางใหญ่เพื่อให้เขาเจริญเติบโตออกดอก ให้เราแบบ เห็นแล้วก็สดชื่นนะคะมีดอกไม้อยู่ในบ้านนะทุกคน เยอะค่ะอันเนี้ยก็เนี่ยเนี่ยนี่ก็เยอะแล้วนี่ก็เป็นสิบยี่สิบต้นแล้วก็ กระถางไม่พอหรอกค่ะแต่ว่าเอาไว้ก่อนได้เท่าไหนก็เท่านั้นก่อน แล้วก็ว่ากันอีกที ค่อยไปหากระถางเพิ่ม ถ้าไม่ซื้อแบบนั้นก็ซื้อถ้วยไอติมอย่างเนี้ยอย่างที่ Saino Green Garden ใช้เนี่ยค่ะเป็นถ้วยไอติม บางต้นมันก็ยังไม่ขึ้นใบจริงเลยนะ แต่ถ้าถ้ามันต้องขุดมาติดกันอย่างเงี้ยเราเราก็แยกออกค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปลงอีกที นี่อันนี้จะเป็นทานตะวันนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะทำเกษตรปลูกต้นไม้พวกนี้มัน ความสะอาดมัน ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเหมือนกันเหมือนการปลูกพืชไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละค่ะเราก็แล้วแต่เราใส่ถุงมือบ้างไม่ใส่บ้าง ก็ไปล้างมือตัดเล็บค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ ต้องให้ออกแดดนะคะ แล้วกิ่งลำต้นเขาจะตั้งตรงแข็งแรงกว่านี้ค่ะ นี่เขายังเบบีอยู่เลย จริงวันนี้หยิบผิดทุกทีเลยจะหยิบกรรไกร ตัดกิ่งมาทุกทีเลย นี่จริงๆรากเขารากเขาเยอะแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยรากเขาออก ออกเยอะแล้ว แยกได้แล้วค่ะ เพราะรากเยอะแล้ว เนี่ยโอ้โหดูสิ นะคะ รากต้นทานตะวันเออต้นนี้ไม่ค่อยยืดต้นนี้ ต้นนี้ดูจะสมบูรณ์หน่อยอ้วนๆแล้วอวบๆอ้วนๆแล้ว ใส่ไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินถุงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดินถุงก็จะหาแบบดินเลยไม่ค่อยมีค่ะ มันจะเป็นแกบดำซะเยอะอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันก็จะจะไม่แน่นเนื้อไม่แน่นก็จะทำให้รากต้นไม้อ่อนๆอย่างเงี้ยมันชอนชัยได้ดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนน่ารักไหม นี่ใบจริงก็ออกแล้วนะ นี่ค่ะ บางทีก็เอาคู่กันไปเลยอย่างอันเนี้ยเนี่ยต้นเนี้ย ใส่คู่ไปเลย มันบางทีมันอาจจะตายต้นหนึ่งแล้วล่ะเท่าที่ดูนะ บางต้นก็แข็งแรงบางต้นก็หมดสภาพ เพราะว่ายืดเยอะเกินไปแล้วค่ะ มันยืดเยอะจัดแล้ว ไม่ได้โดนแดด ไม่ได้เอาออกแดดค่ะ เดี๋ยวรอบนี้คงต้องตั้งในแดดได้ละ การปลูกต้นไม้ต้อง มีสมาธิแล้วก็ใจเย็นนะเพื่อนๆ ถ้าใจร้อนมันก็จะเสียไปหมดอ่ะ มันต้อง ค่อยๆทำไปค่ะ คนรักการปลูกจะเข้าใจ คนที่ไม่ชอบปลูก ไม่ชอบเพาะอะไรเองส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อมาเลยนะ เขาก็ซื้อซื้อมาเลย หรือบางคนเขาก็มีแปลงใหญ่ๆ ถ้าใครแบบมีแปลงใหญ่ๆ ก็โรยไปเลย เอาเมล็ดพวกนี้ค่ะ โรยโรยใส่แปลงใหญ่ไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็งอก ก็เผลอดีกว่ามานั่ง ใส่กระถางแบบเรา แต่เราไม่มีแปลง พอเราไม่มีแปลงใหญ่ๆ เราก็ ใช้วิธีเอาลงกระถางค่ะ พอลงแล้วก็ เขาโตค่อยไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่แล้วก็ตั้งในสวนอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูดอกไม้สวยๆที่เราเพาะเองจากเมล็ดที่ซื้อมานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแยกอันนี้อีกนะคะ ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็ เอาออกแดดให้มีแสงค่ะ ใครชอบปลูกดอกไม้ก็แนะนำให้ซื้อเมล็ดมาโรยนะคะ ใครมีเป็นแปลงก็โรยใส่แปลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเป็นแปลงก็โรยใส่รวมๆอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะโรยลงในหยอดลงในถาดหลุม มันก็มันมีวิธีปลูกหลายแบบค่ะ แต่ของเราเราก็เน้นแบบนี้นะคะ แบบ ไม่ได้ซีเรียสเอาอะไรที่แบบจริงจังนะคะ ก็โรยๆไปค่ะ ขึ้นมาเท่าไหนก็เท่านั้นค่ะ แล้วก็มาแยกใส่กระถางเล็กแล้วค่อยไปเอากระถางใหญ่ทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็ทำได้ค่ะสำหรับคนที่เป็นพื้นปูนนะคะ นี่ ไม่ได้ มีพื้นดินเนาะ เทปูนหมดแล้ว ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาใส่กระถางเอาค่ะ แล้วเขาก็จะออกดอกเองนะคะ เพื่อนๆอาศัยการบำรุงให้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ น้ำซาวข้าวพวกนี้ดีต่อต้นดอกไม้มากเลยนะ เพื่อนๆใครมีก็เอามาโรยดูค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ Saino Garden ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ มาให้เพื่อนๆดูการ ย้ายกล้าดอกไม้นะคะ ลง ลงกระถางจิ๋ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตให้ดูกันอีกทีตอนที่น้องโตแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใครชอบ ใครมีเวลาว่างก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาเพิ่มพื้นที่สีเขียวสีสันให้กับบ้านของเรากันค่ะ